THAI SUPERMODEL 2024 เปิดรับสมัคร กานต์ ณัฐชา ยังอาแค่พกความมั่นใจ ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามสำหรับเวที THAI SUPERMODEL 2024 หลังพลิกโฉมใหม่เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าประกวดหลากเพศเป็นครั้งแรก ทั้งเพศหญิงเพศชาย และกลุ่ม trans women สัญชาติไทยที่มีอายุ 15-27 ปีบริบูรณ์สามารถสมัครเข้าร่วมประกวดก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมีผู้สนใจ สมัครทางเว็บไซต์ www.ch7.com/tsm2024 เป็นจำนวนมาก โดยกานต์ ณัฐชา รัชยางคานนท์ THAI SUPERMODEL 2020 กล่าวถึงความรู้สึกในวันประกวดซึ่งยังจดจำได้เป็นอย่างดี รวมทั้งประสบการณ์มากมายที่ได้รับ ยังจำความรู้สึกในวันประกวดได้ดี เพราะนับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชีวิตกานต์เลย ที่เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาในวงการแฟชั่นและวงการบันเทิงแบบเต็มตัวจำได้ว่าวันนั้นตื่นเต้นมาก การได้ตำแหน่งนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมาก อย่างแรกเลยคือได้โอกาสการทำงานเดินแบบถ่ายแบบการแสดงต้องขอบคุณเวที THAI SUPERMODEL มากๆ ที่ให้โอกาสการในวันนั้นทำให้มีวันนี้ได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้มาเจอเพื่อนมากกว่ามาแข่งขัน ได้เรียนรู้ทั้งการเดินแบบการถ่ายแบบ การเต้นการแสดงอยากเชิญชวนทุกคนที่มีฝันโอกาสของคุณมาถึงแล้ว ปีนี้บอกเลยว่าเวที THAI SUPERMODEL พิเศษมากๆ จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ในการประกวดปีนี้อย่างแน่นอนเราขยายอายุตั้งแต่อายุ 15-27 ปีทั้งหญิง ชายและ trans women มาสมัคร THAI SUPERMODEL กันเยอะๆ ได้จนถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ติดตามรายละเอียดและสมัครทางออนไลน์ได้ที่ www.ch7.com/tsm2024 ตั้งแต่วันนี้ -31 สิงหาคม 2567 ประกาศผล 150 คนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกทางออนไลน์ในวันที่ 2 กันยายน 2567 และผู้ผ่านการคัดเลือกจะรายงานตัว และคัดเลือกแบบเห็นตัวจริงในวันที่ 5 กันยายน 2567 เพื่อคัดเลือกผู้ผ่านเข้าสู่รอบตัดสินต่อไปโดยรอบตัดสินจะจัดขึ้นในวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ที่ True Icon Hall ICONSIAM สามารถติดตามข่าวสารการประกวดได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดอนไลน์บักอาบู .tv และช่องทางออนไลน์ Facebook THAI Supermodel Contest CS7HD IG TikTok THAI Supermodel CS7HD เว็บไซต์ www.ch7.com/tsm2024 THAI Supermodel Contest อังกฤษ THAI Supermodel Contest เป็นการประกวดนางแบบโดยช่อง 7 HD จัดประกวดเพื่อค้นหาสาวไทยหุ่นดี มีความมั่นใจในตัวเองและมีความเหมาะสมกับตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดล พร้อมกับการก้าวขึ้นเป็นนางแบบอาชีพ และเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD THAI Supermodel Contest เป็นเวทีการประกวดนางแบบเพื่อสานฝันให้กับสาวไทยที่มีความมั่นใจ ทันสมัยเข้าสู่วงการนางแบบ ระดับประเทศซึ่งช่อง 7 HD เป็นผู้ดำเนินการจัดประกวดตั้งแต่ปี พ.ศ. 2545 เป็นต้นมา โดยมีความมุ่งมั่นที่จะสรรหาสาวไทยที่มีความมั่นใจและความเหมาะสมกับตำแหน่ง THAI SUPERMODEL พร้อมก้าวขึ้นไปเป็นนางแบบอาชีพต่อไป นอกจากนี้ช่อง 7 HD ยังต้องการส่งเสริมอาชีพนางแบบของประเทศไทยให้เทียบเท่าระดับสากล ด้วยการสนับสนุนให้ผู้ชนะเลิศเข้าร่วมประกวดนางแบบในเวทีระดับนานาชาติและเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ในต่างประเทศ ในปีพ.ศ. 2556 มีการจัดประกวดสมาร์ทบอยร่วมกับ THAI SUPERMODEL คอนเทสต์ซึ่งเป็นเวทีแห่งโอกาสสานฝันและค้นหาเด็กหนุ่มอายุระหว่าง 14-17 ปีเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง